ขวาแควตามหยัง ปลานิล ขวาแคว ขวาแควอยู่ ดู ปลาสอยนวลทั้งนั้น เข้ามาก่อ เข้ามาอยู่ เข้ามาอยู่ โอ้ กระลกมา มาแหมก่อ มาแหมอยู่ ป่าทุกกันนี่ กี่ตอนน้ำเหลือ ดู แล้วกันใจเย็นๆ กระลกมา สวัสดีครับ ชวินยอง Channel นะครับผม คลิปนี้ชวินพาทุกคนมายกยอให้แล้วนะครับ วันนี้ชวินมาไกลหน่อยนะครับอยู่ไม้น้ำโป่งอำเภอแม่สายเนาะ จังหวัดเชียงรายนะครับ ชวินออกบ้านมาประมาณ เกือบแปดโมงครึ่งนะครับมาถึงนี่ประมาณเก้าโมงปลายเนาะ ทำภารกิจตั้งบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับหุงหาอาหารให้ไอ้บ่าวชวินเนาะ เปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วก็ อย่างตีวานเนาะดูแลคนป่วยติดเตียงเนาะต้อง ใจภาษาชาวบ้านก็คือเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเนาะ กว่าชวินจะออกมาจากบ้านมาได้ก็ประมาณ แปดโมงปลายนะครับตอนนี้มาถึงไม้แล้วชวินตั้งจำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใจแปดศอก สองเส้นเกิ่งเหมือนเดิมนะครับ หลายคนอยากเห็นหน้าชวินนะครับจากคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะชวินเองเป็นคนบ่มั่นใจในตัวเก่านะครับเวลาออกหน้ากล้องเนาะ อูจะบ่ค่อยถนัดเนาะก็เลย หลบมุมอยู่หลังกล้องมากกว่านะครับ ขอบคุณกับกำลังใจของของทุกคนนะครับที่ชวินยองมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับชวินตื่นเต้นครับออกกล้องครั้งแรกเนาะ จะได้แล้วฝาก กดติดตามชวินยองด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่จะกดติดตามชวินยองนะครับ ทำมาหากินหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นตาแรกกับชวินเลยนะครับ ปลาซอยน้อย หล่นกับชวินไปเลยนะครับเดี๋ยวชวินจะตัดกล้องมาอยู่ที่ที่เก่าที่เดิมนะครับเนาะเพราะว่าเห็นหน้าขาตาชวินแล้วนะครับ จากคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับที่ ชวินปรับปรุงโตในการ ออกหน้ากล้อง ออกหน้ากล้องบ้างนะครับจะได้เห็นจะได้ทักทายท่านผู้ชมได้เห็นหน้าขาตาเนาะ ยกยากนะครับเพราะมันเป็นตลิ่งเนาะวางจำยากครับท่านผู้ชม ปลาขาวครับ สนใจปลาสอยขางลาย กับปลาแหวน ปลากระจกนะครับ นี่เนาะ ปลากระจกนี้ชวินจะเอาไปเป็นเหยื่อกบนะครับ ลงไป พอประมาณเนาะเดี๋ยวชวินตัดกล่องเป็นนั่นมุมเดิมนะครับเพราะว่าจะสะดวกหน่อยเวลากดหยุดภาพนะครับ เพราะว่าแต่ละครั้งมันจะใช้เวลาเมินเนาะ โดดเข้ามา นั่น ปันนิดหน่อยก็ได้ ลูกปลาพันปลาครับ
ได้ก่อน
กำลังมาครับ ยกได้สักสามกำเนี่ย <laughs> แต่ว่าบ่ได้มาครับ
ว่ามาก่อน นี่กี่ศอกเจ็ดอ่ะ
อันนี้แปลครับ
แปดเหรอ ประมาณจะพกโทรศัพท์กะอุ้ยโทรหาจะได้ก็ได้
นั่น
แล้วมันไปไหนมันเดี๋ยวนี้ มันอยู่ไหนมันเดี๋ยวนี้ โอ้เพื่อนตกจำแล้วว่ารู้ป่าขนาดนักอ่ะป่าล่องขนาดอ่ะ เออบอกว่ากันนักขนาดทำไมมันพกโทรศัพท์เข้าเข้าเพิ่มเจียวไปแล้วเนาะสตังค์อ่ะเนาะ
อยู่ในบัญชีอะเนาะ
เอออยู่ในบัญชีอะเขาไปเอามาได้ก็ได้อ่ะกลัวมันได้ยำหู มันหู เออนี่นะแก้มเด้อ ขังไว้ที่บ้านนั่นแหละ ไปหลังหลังบ้านแปลงที่จัดหม้อ ปลาเนี่ยมันเสียดายนะเสียดายกระสังอะสาร
จะได้กระชังเนาะ
จัดหม้ออะสารงามขนาดอะสาทีตัวสั่งสารไม่ได้หม้อนี่
เอาป่าไปเอากระชังละไว้อย่างแฟนเนาะ
ฮะ
เอาป่าไปเอากระชังละไว้เนาะอันนี้ยกไปถึงอัน
เออมันยกไปหมดอะถึงปากกดเนี่ยมันยกไปเลยกะ
มามาซื้อกำลุนเนาะอยู่ตังกลางตรงกลางนาครับ
อืมนี่อยู่เป็นหมู่บ้านไปเลยอะ อืม จมนี่ครับ เดี๋ยวไปหลุม หลุมนะ
นั่น ปลาตอง ลงไปในกระชัง โดดเข้ามา สองโตสามโต ลงไปในกระชัง โดดนี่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  ปลาขาว ขาวปีกแดง ใส่งามๆเลย ดู โดดเข้ามา ปลาขาวปีกแดง โอ้ปลาซิวตัวจัดใหญ่ ทำรอดทำรอด นู่น ปลานิลกับปลาสร้อย ปลานิล นู่นมาแล้ว ขาวปีกแดง ตัวงามๆดู ปลาสร้อยปลาสร้อย โดดโดดโดด นั่น หลายโตเลย ตัวนั้นติดตัวนั้นติด โดดเข้ามา นั่น ขาปีกแดงสองโต มาแล้วมาแล้ว นู่สามโต ปลาสร้อยปลาขาวปลากระดี โดดเข้าแล้ว ปลา กี่ตัวน้ำเลยหาหกตัว ห้าตัวครับรอบนี้ นู่ ปลาตองแต๊บ สองโต สามโตครับ ปลาขาวปลาสร้อย เออติดกา ติดกา โดดออกไปแล้ว เหลือตัวเดียวสองตัว โดดเข้ามา เออ ปลาตองกับปลาสร้อย โดดออกไปแล้วโดดออกไปแล้ว ในสามสี่โตห้าโต ดู ห้าโตหกโตกัน นู่นนู่นนู่น สามโต มาก็ดูสี่โต ห้าโต ปลาใส่นวลทั้งนั้นท่านผู้ชม ห้าโต ดู มาอยู่ โดดไปแล้วโดดไปแล้ว โอ้ยขี้โตน้ำเลยปาด สายลงมา ลงมาลงมาลงมา อย่างหมานอย่างโมนท่านผู้ชม งานสองตัว ปลาขาว มาอยู่ปลายังปลานิล อย่างใหญ่เลย ต้องมา เออ เออเย็นเย็น โอ้ เด้อหมานหมานหมาน ติดแล้ว ติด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  ดู สายตัวนั้นลงมา ลงมาไหม ลงมาอยู่ลงมาอยู่ มวนมวนหมันหมัน โดดเข้ามาแล้ว กี่โต ว้าวว้าวว้าว ห้าโตปลาไซนวล ห้าตัวครับห้าตัว มาไหมนั่น ดู ปลาขาวปลาใส่นวล ตักมา อีนี่โมนนะ เข้ามาอยู่ สามโตติดปุ่นโตหนึ่ง มาอยู่ น่านปลาตองปลาสร้อย ใส่ลงมาใส่ลงมา ปลาตองแต๊บ โน่ ใส่มาใส่มา เขาอีกูกำกับโมนอยู่เนอะ โน่น ก็ลกมา สามสี่ตัวเลย มาไหม มาอยู่สองตัว โดดเข้ามาเข้ามาเข้ามา สองตัว สองโต นู่นนั่น ปลาปีกครับ ปลาปีกเหลือง นั่น โดสามโต ขาวปีกแดง ปลาเหมียงปลานิล เอิมใจปลาสตูป ก็ปลาปลาหมอข้างดำ ปลาสตูป นี่สองโตสามโต โดดโดด ปลาขาวปก มาอยู่โตหนึ่งสองโต เออเปิดออกขึ้นออก โดดออกไปเห็นแล้ว มาอยู่เป็นหมู่อยู่ ตักตักตัก โด เขากระหมูอีโมนเขากระหมูอีโมน สามสองโต ใส่มาใส่มา ปลาสร้อย โดดออกไปแล้วโดดเข้าไปโอ้โคบเสียมัน เออ โดดโอ้ยกี่โต ออกไปโตหนึ่ง ปลาขาวปกฉันเหมาะ มนมนมน มนมนมันมัน โดดออกไปแล้วโดดเข้ามาอยู่โดดเข้ามาอยู่ คือ ป่าทะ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  กันลงมา เดี๋ยว สิบปลายสิบปลาย มากอ มาอยู่โตหนึ่ง โดดเข้ามาโดดเข้ามาโคบใส่ก็มีเอ้า สองโต ปลาสร้อยปลาสร้อย โดดเข้ามาโดดเข้ามาสามสี่โต โอ้ โมนขนาด หายใจประหมอตองนะผู้ชม โดดโดดอยู่โดดอยู่โดดอยู่ ตอนนี้ตัวเดียว ขวาโดดออกไปแล้ว โอ้ได้อยู่เขาอยู่ เออ กระลกมา ดู บางโต๊ะก่อมตัน โดดเข้ามา ดู สามโต ตึงปลากระจกตัว นี่ โดดเข้ามาอยู่ โอ้ยตึงปลาบูตัว นั่น ดู ปลาบูปลาขาวปลาสร้อย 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 ดู